อันหัวขนาด
โอ้โห ไฟแรงแรงมาก้
โอ
เฮ้ยมันกล้องมันชัดจังวะ
เออกล้องมันขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คืออะไรนะครับคุณอู๊ดครับ ฮะ
จระเข้
ชื่อด้วย
นอกจากต้องส่องไฟต้องบอกชื่อด้วย
นี่คืองูสองหัวหรือเปล่าครับ ไหน
มีสองหัวมีสองหัว
ฮะ
มีสองหัว ที่บ้านเคยเห็น
นี่คือเขียดที่มีหน้าตาเอ้ยมันอยู่ในกลุ่มอะไรนะ
นี่หัวมัน หัว
หัว
เงาบังโทรศัพท์บัง
นี่หัว นี่หาง
เงา
หางปล่อยได้ ปล่อย
<laughs>
ไปตายเลย
อันนี้มันเป็นงูหรือว่ามันเป็นอะไรครับพี่อู๊ดครับ
นี่
ฮะ
นั่นเรียกเขียดงู
มันคือเขียดงูมันอยู่ในกลุ่มเดียวพวกเขียดเหรอ
น่าจะอย่างนั้นนะ
ตายนะตายนะตายเลยอ่ะ
มันตาย
คนโบราณโบราณนี่ไม่ได้เลยนะ ตายเลยนะตัวนี้นะโอ้โหพิษยิ่งกว่างูจงอางอีกเหรอวะ
โอ้
ตาไม่เห็นเลยนะเฮ้ยตาเล็กมาก เหมือน
ตานี่ปั้นเนี่ยคิดๆนะตา
เออ พูดเหมือนใครวะ
เงาสับ
สวย